เพื่อนๆเคยไหมคะ ที่เรานะคะมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาหรือว่าสั่งสอนเรามานะคะ ความเชื่อนะคะก็เช่นกันค่ะ หากเรามีความเชื่อที่มากพอนะคะ เชื่อแบบสุดจิตสุดใจแล้วก็ลงมือทำในการทำงานของเราอย่างเต็มที่นะคะ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราเชื่อมั่นและศรัทธานั้น ท่านมอบของขวัญให้เราแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ อย่าเร่งรีบนะคะ สงสัยกังวลนะคะว่า โอ๊ยทำไมยังไม่ได้อีกทำไมยังไม่ได้อีกทำไมยังไม่มาอีกนะ อะไรอย่างนี้นะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ นอกจากศรัทธาในคำสั่งสอนหรือศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาแล้วนะคะ เราก็ยังต้องรักและศรัทธาในตัวเราเองค่ะ ในตัวเราเองนะคะ ยังไงนะคะ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อย่าพร่ำบ่นอย่าว่ากล่าวตักว่ากล่าวติเตียนตัวเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ เชื่อมั่นศรัทธาในความรักที่บริสุทธิ์ของทุกๆสิ่งที่เราได้รับนะคะ แล้วก็ให้เราขอบคุณนะคะ ขอบคุณในสิ่งที่เราได้รับนะคะ เพราะว่าพลังแห่งความรักนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ อย่างเช่นนะคะ ความรักและศรัทธาที่เรามีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนเรานั่นเองนะคะ